เทศบาลนครแม่สอดจัดประกวดไก่ชนสวยงามในงานประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
บรรยากาศการประกวดไก่ชนสวยงามในงานประเพณีเทศกาลมหาสงกรานต์เทศบาลนครแม่สอดที่บริเวณหลังศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยดรเทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ทางว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครรองนายกเทศมนตรีเดินทางมาเป็นประธานเปิดงานการประกวดไก่ชนสวยงามในงานประเพณีเทศกาลมหาสงกรานต์เทศบาลนครแม่สอดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไก่ชนสวยงามจะมีลักษณะสายพันธุ์ดีคุณภาพเนื้อดีเลี้ยงง่ายคงทนต่อโรคเพื่อคัดสรรและอนุรักษ์สายพันธุ์ไก่ชนซึ่งเป็นพันธุ์ไก่ชนที่มีลักษณะดีให้คงอยู่โดยมีประชาชนและเกษตรกรจำนวนมากนำไก่ที่เลี้ยงไว้เข้าร่วมประกวดกันอย่างคึกคักหลักเกณฑ์ของการประกวดจะดูที่ท่วงท่ารูปร่างลักษณะที่ตรงตามสายพันธุ์อาทิปากแข้งเล็บเดือยดวงตาใบหน้าจะมีสีดำขนสวยงามสมบูรณ์ท่ายืนสง่าเป็นต้นโดยกรรมการจากผู้เชี่ยวชาญเรื่องสายพันธุ์ไก่ชน